ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านชูใจนะคะ ซอยนายกนะคะ บ้านขี้เหล็กนะ หมู่ 5 วันนี้เป็นวันจันทร์วันเริ่มต้นสัปดาห์ค่ะ ก็อากาศเย็นๆ อย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ ร้านเปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มทุกวันเลยนะคะ ซอยนายกเข้ามาจากเส้นหลัก 200 เมตร คือเข้ามาง่ายมาก ตอนนี้บรรยากาศในร้านนะคะ วันนี้เรามีน้องใหม่นะคะ นี่น้องมิ้นกำลังจัดของอยู่เลยนะคะ นี่เป็นน้องที่จะมาอยู่ที่ชูใจ 2 นะคะ บรรยากาศในร้านข้างหลังให้ดูนะคะ วันนี้เช้าๆ อากาศดีนะคะโซนขนมนะร้านเรามีผ้าอ้อมผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ใครที่มองหากำลังหาผ้าอ้อมผู้ใหญ่เรามีผ้าอ้อมเด็กเราก็มีนะคะ และวันนี้จะมีสินค้าเข้าช่วงบ่ายนะคะ เยอะเลยนะคะ มารอชมว่าจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ชมกันเลยค่ะ ชูใจซอยนายกค่ะ